จิตเดิมของเราทุกคนนั้น มันสะอาด สว่าง สงบอยู่ ไม่มีอะไรที่จะเรียกว่าเป็นสิ่งเศร้าหมอง ความเศร้าหมองทั้งหลายนั้นมันเกิดมา เพราะว่ามีอารมณ์ภายนอกมากระทบ แล้วเราก็จับฉวยเอาอารมณ์นั้นมา อารมณ์ที่มากระทบมาเป็นตัวเรา เป็นของของเรา พอเราไปยึดเอาสิ่งนั้นเข้ามาไว้ในจิตในใจ มันก็เปลี่ยนหน้าตาไป เปลี่ยนเป็นความอยากบ้าง เปลี่ยนเป็นอะไรต่อมีอะไรต่างๆ เกิดขึ้นในใจทันที ความเป็นของดั้งเดิมก็เริ่มถูกบดบัง จากอารมณ์ที่มากระทบเหล่านั้น ที่เราหลงไปยึดติดยึดมั่น สภาพเดิมของจิตเรา มันเลยไม่สะอาดบริสุทธิ์เหมือนเก่า ใจของคนเรา ใจของเราดั้งเดิมนั้น มันไม่มีความสกปรก ไม่ขุ่นมัว ไม่เศร้าหมอง แต่สะอาดอยู่ สว่างอยู่ สงบอยู่ ที่มันสกปรกและเศร้าหมองนั้น ก็เพราะว่ามีอารมณ์มากระทบ เมื่อถูกสิ่งภายนอกมากระทบ ไม่มีสติกางกั้น รู้เท่าทัน มันก็เลยหลงเอาสิ่งภายนอกมาเป็นตัวตน มาเป็นของของเรา จิตเลยเศร้าหมอง เพราะมีอารมณ์ที่จรเข้ามา พระพุทธองค์ท่านได้ทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตนี้เป็นธรรมชาติผ่องใส แต่ที่มันเศร้าหมอง เพราะอารมณ์ที่จรเข้ามา หลวงปู่หลวงพ่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านเคยได้ให้โอวาทไว้ว่า การกีดกันไม่ให้สิ่งภายนอกเข้ามากระทบก็คือ การระวังในการดู การระวังในการฟัง การระวังในการดมกลิ่น ลิ้มรสในการกระทบทางร่างกาย ที่จะมีเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้น เราก็ต้องเอาตัว สติปัญญา อันเป็นตัวธรรมะอันหนึ่งเข้ามากั้นไว้ เพื่อไม่ให้มันลุกลามเข้ามาข้างใน ให้มันเกิดขึ้นแต่เพียงข้างนอกเท่านั้นก่อน แล้วให้มันหยุดอยู่แต่เพียงเท่านั้น ไม่ให้มันก้าวเข้ามาลุกล้ำจนถึงจิตถึงใจ เรื่องนี้เราต้องรู้วิถีของอารมณ์สักหน่อย จะยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆสักอย่างหนึ่ง เช่น ตาของเราได้เห็นรูป ตานี่มันอยู่ที่ตัวเรา รูปนั้นคือสิ่งภายนอก รูปภายนอกมากระทบทางตา ก็เกิดความรู้สึกทางตาขึ้น ความรู้สึกทางตา ภาษาธรรมะเรียกว่า จักษุวิญญาณ จักษุแปลว่าตา วิญญาณแปลว่ารู้ เอาความหมายแบบตรงตัวเข้าใจง่ายๆก็คือ รู้ทางตา ทีนี้เราลองมาจำแนกแบ่งออกเป็นสามอย่าง คือ หนึ่ง ตา สอง รูป สาม ความรู้สึก สามอย่างนี้เมื่อมันรวมตัวกันเข้า ทางภาษาธรรมเรียกว่าผัสสะ พอเกิดผัสสะ การรวมตัวทั้งสามอย่างนี้ก็จะเกิดเวทนา ตัวเวทนานี่แหละ คืออารมณ์ อย่างเช่น อารมณ์ความสุขใจ หรืออารมณ์ความทุกข์ใจ หรืออารมณ์ความวางเฉย อารมณ์ก็มีอยู่สามอารมณ์เช่นกัน เมื่อเกิดผัสสะแล้ว ถ้ามีอวิชชานำหน้า มันก็จะพาใจของเราให้มีความสุข ความทุกข์ แต่ถ้าเมื่อเกิดผัสสะแล้ว เรามีปัญญานำหน้า เราก็จะเฉยๆในอารมณ์นั้นๆ ไม่มีความติดใจ ไม่มีความพอใจ ไม่อาลัยอาวรณ์ในอารมณ์นั้น มันเป็นได้แต่เพียงว่า ผ่านมาแล้วก็ผ่านพ้นไปเท่านั้น เราไม่รับเอาไว้ ไม่กักไว้ ไม่ยึดอารมณ์นั้นไว้ มันก็เลยผ่านไปเฉยๆ เราก็ไม่มีอะไรกับเรื่องนั้น ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มียึดติดยึดมั่น เลยกลายเป็น สักแต่ว่า เห็น สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าดู นั่นเอง